ใส่แว่นเตรียมพร้อมแล้วที่จะออกมา ไม่ค่อยเก่ง แต่อยากแข็งแรง ก็ต้องสู้ ออกนั่นเสร็จก็ต้องออกยืดเหยียดขาเดี๋ยวมาออกยืดเหยียดแขน สวัสดีค่ะ วิถีรักชีวิตของคนแก่หรือผู้สูงอายุ คือจริงๆเจ้เล้งไม่รู้จักเลยว่าการออกกำลังคืออะไรสมัยก่อน ออกกำลังเจ้เล้งก็คือการทำมาค้าขาย เช้าสมัยก่อนนะคะ ตื่นแปดโมง แต่กลางคืนนอนตีสาม เพราะว่าทำงานแบบสู้สุดชีวิตเลย ก็คือกลางคืนเช้าขายของหมด ตอนเย็นก็ต้องไปขนของกลับมาเรียงที่ร้านสมัยก่อนเป็นร้านเล็กๆโกดังอยู่คนละที่ เจ้เล้งขับรถกระบะเองถึงตีหนึ่งตีสองตีสามขนบางทีคืนหนึ่งสามเที่ยวสี่เที่ยวพอขายดีมากเลย สมัยก่อนพอขายดีแบบนั้นก็นึกเลยว่าโอ้ยหน่อยต้องรวยแน่ความใฝ่ฝันของเจ้เล้งคือทำยังไงต้องให้รวย พอมาเดี๋ยวนี้เริ่มอายุมากเข้าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราก็จะมีปัญหาหัวเข่าปวดหลังปวดเมื่อยตามตัวไปหมดแถวสะบักเนี่ยจะปวดมากเลยทุกคนจะเป็นถ้าไม่ออกกำลังเลยบ่าก็จะติดออกกำลังไม่ออกกำลังบ่ามันก็บ่าติดเนี่ยตอนนี้เป็นโรคบ่าติดนิดๆแต่กำลังกายบริหารด้วยตัวเองเข่าเคยเสื่อม นิดๆพอหมอบอกปั๊บขอให้ขี่จักรยานขี่ไม่เป็นหรอกเด็กๆไม่เคยได้ซนยังไม่ทันจะเป็นเด็กแล้วก็เป็นสาวละเพราะเป็นหัวหน้าครอบครัวตั้งแต่อายุสิบสี่เดี๋ยวเราเจอกันนะคะวันนี้ได้ไปออกที่เอ่อสนามคปอใกล้ๆใส่แว่นเตรียมพร้อมแล้วที่จะออกมา นี่ก็ยกจักรยานเองนะคะจักรยานคันนี้หนักหน่อยเจ็ดกิโลมีคันนึงห้ากิโล จากคนไม่เคยขี่จักรยานเลยนะคะแล้วก็มาขี่ล้มแล้วล้มอีกแขนเนี่ยเดาะบ่อยปะ สู้ค่ะ ปรากฏขาแข็งแรงแขนเดาะ ก็ชีวิตคนเรา ก็ต้องฝึกและเรียนรู้ไปเรื่อยๆหลังจากมีตังค์ละแรกไม่มีตังค์ก็อยากมีตังค์พอมีตังค์แล้ว ก็อยากให้ร่างกายแข็งแรงอยากอายุยืน ไม่อยากเป็นภาระคนอื่นนะคะอยู่อย่างไม่เป็นภาระสบายๆนี่ ต้องเอาให้ได้ที่ก่อน ไม่ค่อยเก่ง แต่อยากแข็งแรง ก็ต้องสู้ เดี๋ยวเราก็จะเดิน เดินอีกกิโลครึ่ง นะคะ ออกนั่นเสร็จก็ต้องออกยืดเหยียดขาเดี๋ยวมาออกยืดเหยียดแขน มาเลย ขี่จักรยานแล้วก็เดินเร็วๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ เป็นตัวที่จะจับ ขาเราแยก ที่นี่เขามีอันนี้ชอบมากเลย เนี่ยค่ะ เราเล่นนะคะ วอร์มก่อน เนื้อกล้ามแขนนะคะ โหนก็ได้ เออออกกำลังกายตรงนี้จริงๆวันนี้มาสายธรรมดามาหกโมง หกโมงเราจะเลิกประมาณ สามโมงเช้าเนี่ยค่ะ ก็ เริ่มถอดเสื้อ จริงก็ใส่เสื้อตัวในมา วันนี้อากาศเย็นหน่อย ก็เลยใส่สองตัว จะกินละกินต้องอร่อย ก็มีเสื้อตัวในมา แก้ร้อนแก้ร้อน เดี๋ยวไปเจอกัน นะคะเดี๋ยวพาไปกินต้มเลือดหมูชามละสามสิบบาทน้ำซุปเต้าหู้สามห้าบาทโจ๊กสามสิบ ไปกินกัน กำลังกายเสร็จ ก็มาทานอาหารธรรมดาจะเล่นจะทานที่บ้านวันนี้ก็เลยชวนลูกน้องมาทาน หมูเจียวน้ำข้าวไข่เจียวโจ๊ก ขายดีมากดูนะคะ วิ่งขี่เช้ามากเนี่ยขอกระดูกเล้งเข้ามาถ้วยหนึ่ง ของฟรีมีกระดูกเล้งแจกอีก ไปยืนยืนเองเขาตักไปก็เลยไปขอค่ะ ร้อนๆกินเลือดหมูเอ้ยหนาวๆกินเลือดหมูอร่อยนะคะร้อนๆ นี่ค่ะต้มเลือดหมูแสนอร่อยนี่ต้มเต้าหู้ต้มเต้าหู้สามสิบห้าบาทต้มเลือดหมูสามสิบบาทข้าวถ้วยละห้าบาทแต่เจ้เล้งเอาข้าวนิดเดียว สุดยอดเลยค่ะ จะปรุงอะไรก็ปรุงในนั้นมีปรุงแต่น้ำมันก็อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุง
อันนี้ก็ original อาจจะปรุงอะไร
เอาไปเลย หาของถูกๆดีๆกินของราคาถูก ยังชีพอยู่ได้ด้วยความอร่อยด้วยคนเยอะไปหมดเมื่อกี้เห็นไหมวิถีชาวบ้านที่อยู่ได้เด็กรุ่นใหม่ใช้เงินน่ากลัวจังเลยเมื่อวานไปดูก๋วยเตี๋ยวเรือ สองคนกินเก้าร้อยบาทมันอยู่ยังไงวะ นะคะเดี๋ยวเจ้เล้งจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวชามละสิบห้าบาท นี่ค่ะดูซื้อมาไม่ได้ มามือเปล่านะคะ นี่ค่ะซื้อมาเผื่อลูกน้อง ไม่ได้ให้ฟรีนะคะขายค่ะขายปันแก้วมาเอามา
ลูกปลาแก้ว
เนี่ยค่ะเยอะแยะเลยอ่ะยกดูค่ะ เยอะเลยค่ะขายค่ะขายไม่ได้ให้ฟรีนะก็เนี่ยมาก็ต้องไป ไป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 ดูแลใหม่ไม่ได้ดูเลยวันนั้นเห็นเขาบอกไม่เสียไม่เสียเอามาดูจริงไปซ่อมดูให้เขาดูว่าอะไรต้องเปลี่ยน ทำให้เลยบอกแม่พาไปรถไหนจริง นะเพราะว่าเกียร์เขาเปลี่ยนไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะเพราะว่าขี่อย่างเดียวอย่างอื่นไม่รู้เนี่ยหาซื้อของมาเยอะแยะ ลูกน้องเยอะค่ะ เจอกันนะคะขอเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกคนนะคะทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ